อันนี้ผมกำลังติดตั้งในไททันตัว 2019 นะครับ อันนี้ก็เป็นถาดชุดถาดที่ช่างกำลังติดตั้งอยู่ อันนี้ก็คือฝังเลยนะครับ เก็บ กันชนเดิม สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ครับ พบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE วันนี้นะครับแอดมินมีไอเดียนะครับมานำเสนอ เพราะว่า เพิ่งไปติดตั้ง วินหน้านะครับสำหรับไททันปี 2019 นะครับเผื่อทุกท่านจะได้เป็นไอเดียสำหรับแอดเลือกของ high winch นะครับส่วนท่านจะเลือกรุ่นไหนอะไรไงก็แล้วแต่แต่ท่านต้องการ high winch หรือจะต้องการติดตั้งแบบแอดก็ติดต่อแอดมาได้นะครับเดี๋ยวจะติดต่อประสานงานให้ของ high winch นะครับของผมนี่ติดตั้งชุด 30,000 นิดๆนะครับเพราะว่า เป็นการ ฝังกันชนนะครับแล้วก็ดูแลแบบแทบถ้าไม่ตั้งใจมองก็จะไม่รู้เลยว่ารถคันนี้มี winch และซึ่งราคา winch เนี่ยมันก็จะแพงตามเกรด winch ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านจะเลือกยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ เผื่อทุกท่านจะนำไปเป็นตัวอย่างนำไปเป็นไอเดียนะครับในการติดตั้ง winch สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport แล้วก็ Mitsubishi Triton ปี 2019 ซึ่ง อย่างที่ท่านทราบนะครับตัวนี้นอกจากจะมีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับปิด ขวางลมนะครับที่จะเข้าด้านหน้าแล้วเนี่ยการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆก็อย่าไปปิดกั้นนะครับทางเข้าลมให้มันมากกว่านี้เลยนะครับซึ่งระบบระบายความร้อนระบบอะไรต่างๆของ Mitsubishi นะครับไม่ว่าจะเป็น Triton หรือ Pajero ทุกท่านถ้าเป็น FC ของ Mitsu จะเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่ามันขี้ร้อนนะครับซึ่งถ้าเราติดตั้งกันชนเข้าไปอีกติดตั้งวินขวางหนทางลมเข้าไปอีกเนี่ยนะครับก็จะทำให้ระบบความร้อนในเครื่องยนต์นะครับสะสมขึ้นไปด้วยแต่เดี๋ยวสำหรับตัวนี้นะครับจะไม่มีการขวางทางลมอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล่องรีเลย์หรือว่ารวมถึงถาดวินแล้วก็ตัววินด้วยเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อันนี้นะครับดูจะเห็นแค่มุมหัวไอ้นี่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ นะ น่าจะได้ไอเดียนะครับก็แทบไม่เห็นนะครับ โอเค นี่นะครับท่านผู้ชมด้านในก็จะเห็นว่า ไม่มีอะไรขวางนอกจากแผ่นป้ายทะเบียนนะครับซึ่งวินจะอยู่ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้และกล่องรีเลย์ก็จะอยู่บนขึ้นไปนะครับแล้วก็เวลาใช้งานไม่ต้องไปแตะต้องอะไรด้านบนเปิดฝากระโปรงเลยนะครับเปิดที่จุดควบคุมตรงนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะก็จะมีสวิตช์ เกียร์สับอยู่ตรงนี้เป็นฟรีแล้วก็เป็นตัวดึงนะครับส่วน จุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น รีโมทสายนะครับแล้วก็ส่วนรีโมท ด้านนอกรีโมทไร้สายก็มีแยกไว้อยู่ในถุงต่างหากนะครับประมาณนี้แล้วมีคนบางคนถามว่าตัวนี้ ใส่ขึ้นมาแล้วนะครับ ความสูงเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับแล้วก็จะต้องทำโช้คหรือทำสปริงไหมสำหรับของแอดมินเนี่ยเป็นโช้ค แต่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสปริงของโรบินสันอยู่แล้วแล้วก็หลังจากใส่วินเข้าไปนะครับเตี้ยลงมาครึ่งเซนนะครับนะสำหรับ เชือก วินแบบเชือกนะครับก็คือพูดง่ายๆถ้ามองด้วยตาเปล่า หรือ นะครับไม่สังเกตจริงๆก็ไม่มีความแตกต่างเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าช่วงล่างนะครับจะกระชับขึ้นด้วยเพราะว่าน้ำหนักถ่วงมาด้านหน้าผมคิดว่าขับ firm ขึ้นด้วยนะครับจากเดิมที่มันจะ ออกดูนุ่มไปหน่อยนะครับอันนี้ก็ จะดีขึ้น ครับท่านผู้ชมครับลักษณะของการติดตั้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้มองลงด้านล่างนะครับ นี่นะก็ ถ้ามองเผินๆนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็จะแทบมองไม่ออกว่า รถคันนี้มีการติดตั้งวินนะครับนอกจากคนรู้ว่าอันนี้มันคือวินก็จะแยกความแตกต่างออกแล้วว่า รถคันนี้มีการ ติดตั้งวินมานะครับประมาณนี้ นะครับ นะคันนี้ไม่ได้มีการตัดคานหรือตัดกันชนใดๆทั้งสิ้นทุกอย่าง ปกติก็มีการเสริมถาดของไฮวินเข้ามาแล้วก็ใส่วินนะครับ ส่วนราคาวินเนี่ยก็จะอยู่ที่ ความต้องการของท่านนะครับ ถ้าต้องการตัวที่เหนียวอึดๆนะครับช่วยตัวเองได้ช่วยคนอื่นได้ด้วยก็ จะมีราคาที่ขึ้นมานะครับแพงขึ้นมาในส่วนของแรงม้าจริงนะครับ คือการซื้อวินท่านไม่ต้องไปดูตัวเลขนะครับให้ดู แรงม้าหรือวัดกันในการลากนะครับลากพื้นเหยียบเบรก400นี่แหละมันขยับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า นะครับอันนี้มาดูสำหรับไททันปี 2019 กันนะครับ
ฟรีที่โยกตัวนี้
กดฟรีดึงมา
จะแข็งนิดนึง กลไกมันจะนี่หน่อย
แล้วก็ฟรีได้โอ้ดึงลื่นเหมือนกันนะ
เวลาล็อก พี่ก็ มุมเอียงๆนิดนึง ต้องกลับไปก่อน แล้วดันไปให้สุด นี่ล็อกแล้วสำคัญตรงที่ล็อก
ล็อกแล้ว
ล็อกต้องเข้าให้สุด
ต้องเข้าให้สุด
ครับผม สุดแล้วครับ
ถ้าสุดก็ลองดึงดูก่อนก็ได้ได้ไม่ได้นะครับนี่เรียบร้อย ติดตั้งวินกับไทรทันปี 2019 กันชนเดิม เข้าแล้ว
ตัวนี้ จะใช้งาน กดครั้งเดียวไม่ติดนะครับใช้งานไม่ได้ต้องกดค้างไว้จนกว่าไฟตรงกลางจะติด
โอเค
พร้อมใช้งาน ถ้าไม่มีการใช้งานสักระยะหนึ่งมันจะชัตดาวน์ตัวเอง
ก็ต้องเปิดใหม่
ต้องเปิดใหม่ครับ
อ๋อเปิดใหม่
เอาก่อน
ตอนนี้คืออิน
แต่ถ้าไม่อยากรอก็กดค้างไว้เหมือนเดิม
อือฮึ
นะดับ
ดับโอเค นี่นะครับ เนี่ยครับติดตั้ง วิน เขาเรียกนะฝั่งกันชนเดิม สับถูกต้องเนาะ <laughs> นะครับก็เก็บงานประมาณนี้นะครับของไฮวินนะ ของแอดก็ตัวเกือบ ท็อปอยู่ นะครับ ประมาณนี้น่าจะได้ไอเดีย เพราะว่าณปัจจุบันของไฮวินนี่ งานฝั่งกันชนเดิมนี่เนี้ยบสุดแล้วสำหรับไททันนะ นะครับช่วงล่างของแอดมินจะเป็น สำหรับโช้คจะเป็นของเฮียดวงนะครับ บลูฟ็อกนั่นแหละนะครับแล้วก็ยางจะเป็นคูเปอร์นะครับ AT แล้วก็ความสูงนะครับ ไม่แตกต่างจากเดิมก็คือ ขยับลงนิดนึงนะครับประมาณ ครึ่งเซนนะ ก็จุดเก็บหรือจะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ปิด เวลาปิด ให้โยนลงนะครับ อย่าไปเอามือกดเดี๋ยวฝากระโปรงมันบุบ นี่นะน่าจะได้ไอเดียครับ ครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะได้ไอเดียนะครับที่แอดมินพาเดินชมกันหนึ่งก็คือต้องดูว่า สิ่งที่เราเลือกนะตอบสนองความต้องการของเราได้ไหมนะครับถ้าเลือกแบบผ้าเนี่ยมันก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับมีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ส่งผลต่อระบบช่วงล่างเดิมที่ท่านจะต้องไปเปลี่ยนแปลงปรับปรุงมากนะครับ แล้วก็การดูแลรักษานะครับก็จะง่ายขึ้นนะแต่มันก็จะมีกระบวนการที่ท่านอาจจะต้องล้างนะครับ หรือทำความสะอาดแล้วก็อย่ามาตากแดดนะครับเพราะว่า ไอ้สายวินที่เป็นเชือกเนี่ยมันจะไม่ถูกกับ UV นะครับท่านก็ตากในแสงปกติในลานจอดรถอะไรต่างๆแล้วสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับเชือกเนี่ยจะมีความเหนียวขึ้นก็คือถ้าโดนน้ำนะครับถ้าโดนน้ำเนี่ยก็จะเหนียวขึ้นอีกได้อีกประมาณ 10% ถ้ารู้ว่าวันนี้จะได้ลุยแน่ลากวินปล่อยฟรีเกียร์ออกมาเสร็จแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็ลูดเข้าไปใหม่นะครับจะได้ความเหนียวมากขึ้นนั่นเองทั้งหมดทั้งมวลนะครับสิ่งที่ท่านจะตอบโจทย์สำหรับไททันปี 2019 รวมถึงปาเจโร่นะครับ ที่เน้นย้ำคือเรื่องหนึ่งคือ อยากได้สวยๆหล่อๆเหมือนเดิมและไม่กระทบกับประกันนะครับไม่ได้ตัดต่อสายไฟไม่ได้อะไรอาจจะมี แต่งเติมตัดต่อของกันชนเล็กน้อยนะครับในการเจียให้มันเข้ารูปเข้ารอยซึ่งถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็น แล้วก็ประเด็นต่อมาคือไม่มีการตัดคานไม่มีการปรับปรุงอะไรที่ดูแบบเฮ้ยไม่สวยสำหรับคนที่ชอบเดิมๆเลยสายเดิมนี่จะชอบมากนะครับแยกไม่ออกเลยนะครับแล้ว3คือราคานะครับก็เลือกเอาที่ตอบโจทย์ถ้าอยากได้ถูกๆประหยัดเลยก็ใช้ตัวล็อกตัวจีนธรรมดาทั่วไปก็พอใช้ได้ถ้ามีกำลังมีอะไรหน่อยแอดแนะนำให้ใช้ตัวไฮวินนะครับทั้งวินแล้วก็ทั้งเบรกนะครับส่วนตัวล็อกเนี่ยเขาจะเป็นเบรกของไฮวินแต่ว่า ตัวมอเตอร์ก็จะขนาดเล็กลงไปตามลำดับนะครับก็น่าจะได้ไอเดียมันก็จะมีหลายๆรุ่นให้ท่านเลือกเอาแล้วกันนะครับ นะน่าจะได้ไอเดียนะครับ ส่วนท่านสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อผ่านแอดก็ได้หรือจะไปไฮวินอะไรยังไงก็ได้ก็แล้วแต่ตามสะดวกของท่านแล้วกันนะครับน่าจะได้ไอเดียCHANGOK TOUR ONLINEความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย